โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะมาทำ challenge อะแบบว่าเป็น continue อะแบบว่าเราจะมาทำการกินอะดูดิเราซื้อไก่จากที่วิไลนะแล้วเราก็ขี่รถตลอดมาเรื่อยอะ ที่มีไก่ประมาณ20กว่าไม้ดูนะ น้ำปั่นอะว้ายอร่อยแน่เนี่ย แล้ว กูไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องยากกินวะ
เอ้ยเหี้ยโคตรไกลอะ
<laughs> โคตรไกลครับไปเดี๋ยวเราไป ตามสถานที่เราจะกินดีกว่าแบบว่า ติดอาณาเขตแบบว่าบ้านพี่ชายริมทะเลเลยนะดูดิ นี่คือแม่น้ำอเมซอนป่าครับอ่ะ
หวานข้าวเหี้ยเลยมึงกินตรงไหนเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ร่ม ทุกคนเอาง่ายๆนะแบบว่าพี่บ้านพี่รวยมากเลยเอาง่ายๆอ่ะ คล้ายๆหนึ่งวงหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
ง่ายเกินไอ้เหี้ย
ว่ากินธรรมดาไม่ได้ไงต้องกินแบบว่าไกลๆอ่ะ ว่าพี่ตอนนั้นนะพี่บ้านพี่อยู่วังทองใช่ไหมพี่ซื้อข้าวอ่ะแล้วพี่ก็ขี่รถมากินที่เนี่ย นั่นแหละ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างได้เปล่า
จะลงไปทำไมล่ะ
ให้เครียดขัด
นี่ครับ
แล้วมึงไม่มีอะไรตั้งกล้องอะไรเลยนะ
นี่ครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องตรงนี้แหละ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนโอเค
ไม่เคยเห็นอย่างที่
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่นะเพราะว่าเราไม่มี เราลืมขาตั้งกล้องมา โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนที่ไม่เกอ ดูดิทำมาดิ ได้ปะ โอเคนะครับเพราะว่าเราเป็นที่อะไรไม่รู้อะ ชอบกินไก่ๆอะชอบแดกไก่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่แอร์เย็นๆไม่เอาไอ้ที่ผ่าย
อะไรนะอะไรนะ
อยากที่มีฟรีก็ได้นะพี่แอร์เย็น
<laughs> เราชอบอะไรร้อนๆแบบติดดินติดดินอะไรเงี้ย
เฮ้ย
โอเคนะครับเราก็เจอสถานที่แบบว่าติดริมแม่น้ำอะไรเงี้ยเอ้ย
แม่น้ำอะไรวะเนี่ย
แม่น้ำเจ้าพระยา มีอะไรบ้างหรอ
ที่ลงไปมันพังหมดเลยเกิด
มีพังหรอกว่ายน้ำเป็นไหมล่ะ
มึงนั่นไปเป็นเปล่า
เนี่ยครับผมว่ายน้ำเป็นนะผมเป็นตัวแข่งของประเทศไทย
ตัวแข่งกันเหรอ
ครับแบบว่า ติดริมแม่น้ำทะเลเงี้ยเนี่ยดูดิ เนี่ยแบบว่ากินดีๆไม่ชอบเนี่ย
มันจะเจอไอ้เคเจออะไรปะวะไอ้เกอ
เราชอบลงไปกินข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยมันมีห่วงยางว่ะ
ลูกของยางทำไมวะไม่เข้าใจ
ถ้าเกิดตายมันก็ตายคนเดียวบอกเลยวันนี้
โอ้โหเหี้ย กูกลัวมึงจะขอร้องชีวิตกูดิแบบว่า เกี่ยวที่ว่างู เนี่ยไปเราไปดูดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
น่ากลัวว่ะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะมากินกันแล้วนะครับเดี๋ยวดูดิดูไก่ทอดพี่ดิ ดูบรรยากาศดิเอาง่ายๆนะแบบว่าเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเราต้องใช้รองเท้าอ่ะแบบว่าเทิร์นเอาอย่างเงี้ย คนหัวหินนะใช่ไหม เกินเรามึงค่อยๆไปดูดิ เห็นปะ
อยู่เชี่ยม
ค่อยๆ
เออ
ได้ปะได้อยู่ปะ
ได้วะ
เออเกินมานี่นี่
เอ้ยมึงเธอไปอีกดิมันไม่เห็นหัวมึงอะ เดี๋ยวเข้ามาอีก เอ้ยมันต้องไกลอีกเหรอวะมึงเธอไปอีกเธอไปอีกเธอไปอีก
ไงอ่ะ
เออมันนั่งดีดิ เออได้โอเคเลย
เออ มาตรงนี้ เฮ้ยไอ้ก็อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน
ไปเหรอ
ได้วะ
เออมาดิ
ได้วะเลยเอาเลย
นี่ครับท่านผู้ชมครับเราจะมากินไอ้เกลือมันตรงนี้
เออ
ดูดิดูไก่ดิโอ้โห เชี่ย เร็วๆไอ้พี่อันนี้
เออ มึงกินเลยไอ้เกอ
โอ้ยอร่อยแน่นอนเลย
แล้วมึงไม่มีนี่มา
มีอะไร
ไม่มึง
ไม่มี
ถ่ายคลิปเฮียไม่เอาเฮียไม่ใช่
เฮ้ยมาอยู่ในกระเป๋า
เอาดิ
เอาใช่ไหมวะ
ไปดิ
โอเคครับขอคายก่อน เดี๋ยว ไปกัน
ไอ้เฮียจะแดกเฮียนั่นแม่งเกลียดเฮียนั่นอย่างเลย
1 2 3โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจัดกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราจะมาทำการกินน่ะ แกะออกเลย
ดังเกิน
ฮะ
ดังเกินเปล่า
เออกูลืมไป <laughs> มาอย่างนี้โอเคนะครับเราก็จะมาทำการกินเลย
มึงกินดีนะน้ำมึงวะ อะไรแล้วไม่ไหวแล้ว
เออมองกล้องเลย
สรุปมาได้เจอครั้งที่รู้ไหนวะ
กินใกล้ๆไหมอ่ะ
โอ้ แล้วดูตามยังไงทีเนี้ย มีกระโดดที่อะไรวะน่ะ
อุ้ยตกใจสัตว์เลย เดี๋ยวมึงกินใกล้ๆแบบนี้ดิ เขากินทีเดียวน้ำอ่ะดูดิครับ ดูนะดูนะ ท่านผู้ชมมึงมองกล้องดิดิเฮ้ยใครมาอยู่วันนี้เห็นไหมเนี่ย
เออ
ตกอ่ะ
เก็บที่อะไรอ่ะ
ก็ หงายมันน่ะ บรรยากาศมันได้มาครับดู เรามาสองคนใช่ไหมเกอ
เออ
เนี่ยพี่เอาให้ฟัง
นี่เสี่ยวว่ะ
เรามาจากวิไลอะไอ้เกอมากี่โลที่น่ะ
70ไหม
เออเราผ่านสารพัดช่างผ่านพวกอะไรมาเต็มหมดอะ
โดนตีด้วยดิเฮีย
เรารอบมาเรื่อยอะเราไม่กลัวใครอะ เอาง่ายอะอร่อยอะ
เบอร์สุดเลยนะ
เบอร์สุด
เนี่ย
เบอร์สุด
ฟังดิ
ได้อยู่
ไก่ร้องอ่ะกินหนูหน่อยกินหนูหน่อยอย่างเงี้ยเฮีย กูกินน้ำยังไงทีนี้ไอ้เก๋อ
แล้วกิน
สุดปะ
สุดเลย
ดังแล้ววะ
ดัง
เอาตะโกนให้ใหม่ดิ มึงไม่เอาซอสหนอนลงมาด้วยวะ
ซอสหนอนเหรอ
ซอสนั้นอะเออซอสหนอนอะ
หนอง หนอนอะไรของมึงวะ อุ้ยหิวน้ำว่ะ
ดูดำเลย
ก็กินเลย
ดูโชยเลย ดูดดีกว่า
แล้วมึงยก
คุยเอ้ยดูน้ำสนิมอีกแล้ว
ดูดน้ำสนิมอะไร
เธออ่ะมึงลองจะหยิบไหนเนี่ย
อ๋อ กูไม่รู้ กินใกล้ๆดิทำไมกินใกล้ไหม ไม่ใกล้ๆใกล้ๆ เอสอมควาย <laughs> นี่ครับ
มึงกินไง
เดี๋ยวให้
สรุปว่า อันนี้ปรึกษาไม่ได้เข้าอีกกูดูท่าแล้วอะ
จะประมาณเอ้ยแต่ที่นังกูเข้าไม่แบบ
กูไม่ได้เข้าเลย
ผัก เอ้ากูเซ็นให้อ่ะ
อะไรนะ
เออ
เหรอ
เนี่ย
บ้านกูเองไม่อยากจะบอกอะ
ไอ้มันเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
เดี๋ยวพ่อคนดูได้เยอะ
พ่อมันด่าไหมถ้าเกิดพ่อมันดู
ขำขี้แตกไอ้เหี้ย
แล้วพ่อมันด่าไหมถ้าเกิดเขาลูกอะเฮียลูกกูเป็นอย่างเงี้ยเขาเสียใจไหม
เขาจะภูมิใจเลย
นะครับมันกลับมันได้แบบติดริมเลอย่างเงี้ย
ทะเลที่ไหนวะไอ้เกอบอกไปดิ
แอฟริกาเหนือ เอาง่ายๆอ่ะ มันจะมีใครกินเท่าเราปะ กดถ่ายยังน่ะ
กดแล้ว
กดได้ไหม
มึงกดยังอ่ะ
มาดูไปดูดิ
มึงกดยัง
มาไปดูดิ
ไม่ได้กดไอ้เหี้ย กดแล้วใช่กูนี่
กูไม่มั่นใจว่ะแล้วค่อยเดินนะ ไปยัง ไปยัง จัง
กดแล้ว
อะไรนะ
กดแล้ว
เออ
ไม่กดแล้วล็อกจ้าไอ้เหี้ย
มาเหมือนเดิมมาเหมือนเดิมเร็วๆ เนี่ย นั่งดิมึงจะยืนค้ำหัวกูทำไมวะ
เออ มันดังปะวะ
ดังไอ้เหี้ย
มันไม่เหรอวะไอ้เหี้ย
มันสบายเกินไปละ เนี่ยง่ายเอาโคตรอร่อยอ่ะ จิ้วๆเหมือนนิวยอร์กอ่ะ
ที่ไหนเนี่ยเกิดบอกไปดิ
ฮะ
ที่ไหนวะ
เอาง่ายนะเรื่องสำคัญที่ไหนสำคัญว่า บ้านรวย
มันกินไก่ใช้บ้านรวยเลยนะ
ดูน้ำนะ
ดังหูฉีกกับกูท่าแล้วอะ
เนี่ยบอกเลยถ้าน้ำหมดใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ย ตักปุ๊บกิน สบายอ่ะใช่ไหม
อืม ชีวิตคนอินโดนีเซียอย่างนี้เนี่ย
มันจะต้องอินโดนีเซียวะ
นี่ซอสอะไรวะ
บะบยอง
หืม
บะบยอง
ไกลเกิน
เหมือนหมา
ไกลเกิน
กินเหมือนหมาเคี้ยวขี้
มันมึงดูคนกระเทยไอ้เนี่ย
<laughs>
ไอ้เกินดิดูกระเทยดิ
นะ
หมั่งเหี้ยอะไรไอ้สัส ไอ้เด็กบ้านแล้ววะ
เฮ้ย ดูมันเนี่ยครับเมื่อกี้ นะ
ไอ้เด็กบ้านเนี่ยไอ้เด็กบ้านเนี่ย เออเนี่ย
คลิปนี้ขอล้านวิวนะ
ไอ้นี่เชี่ยวสุดแล้วไอ้เหี้ย
เขาอร่อยชีวิตเนี้ย ถ้าเกิดเขาด่าไว้เกิน
ใครมันด่าวะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไม่อยู่ตรงข้ามกับวัดใช่ไหมเกิน
เออ
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ เขาทำกิจกรรมอะ
ที่เขาปะกระดูก อะไร
แบบว่าปล่อย ลอยธงอะ
อ๋อ
ที่เนี้ย
กระดูกคนแม่งกูทาเลยวะ
พูดหมายว่ากูกลัว
ไม่กลัวเลย
เนี่ยครับ น้ำอะลึกประมาณ 3,000 กิโลเมตรอะ
กินแบบเด็กบ้าครั้งเนี่ย
ไม่มีใครคิวก่อนเราวะ แต่เยอะเลยอะ ง่ายบ้านรวยไงเลยซื้อมาเยอะมากี่บาทไปบอกเขาไปดิ ให้กระจ่างแจ้งว่าเราแค่ไหนอะ
150
ให้ไม้เดียวนะคิดดูอะ
ใช่
แล้วพวกมึงอะคุณไปดิ150คูณ
กี่ไม้
100ไม้อะ
12ไม้ อ่ะมึงกินไม้มึงซื้อมากี่ไม้12ไม้
100ไม้
ใช่โอ้คนดูไอ้เนี่ย บาป
<laughs> 12ไม้ครับ ดูดิ
กี่พันนั้นมึงบอกเขาไปดิเราซื้อมาทั้งหมดอ่ะ
20,000
150บวกเท่าไหร่คูณเท่าไหร่
คูณ100 เฮ้ยคูณ 12
เอื้อเนี่ย
นี่ครับ ผมรวยเกินปะวะเกิน
เกือบรวยเกินเลย
เออ
เงินมันเหลือไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เกิร์ปีมาแล้ว
อืม นั่นเนี่ยใครจะมาด่าหรอวะ
นี่มันมอง คนดูด่า
เด็กบางอะ
เด็กบ้าคลั่งอะ
เผ็ดเลยเหี้ย
กินไปกี่ไม้แล้วเกอ เรากินไปกี่ไม้แล้ววะ
แปดไป แปด
เดี๋ยวนับก่อน
ใช่ปะวะ
กินก่อนเลย
เฮ้ยเรากินไปก้าแล้วปะวะ กูเริ่มเผ็ดแล้ววะไอ้เกอ
อย่าไปหยอง
ของมึงสีแดงเสื้อมึงอะ
กินไปไม้ นับให้ฟังเลย1 2 3 4 5 7ไม้อยู่เลย
ของกูอีกอะ
มึงกินแล้วทิ้งไง ก็นับแล้วไงของมึงไง เหี้ย
<laughs> ไอ้เจ้ยไก่ไม่ตายไก่ติดคอกู
ไอ้กล้องหล่นไอ้เกอจัดกล้องดิ
มันต้องวุ่นวายวะไอ้เหี้ย ปาทิ้งได้ไหมเกอ
กล้องกูกล้องกู
เอาเลยเดี๋ยวถ่ายอะไรทีนี้
ไม่มึงยังไม่ได้มากินกับกูเลยกินมาหมดจบคลิปอะค่อย
ตั้งไงไอ้เหี้ย ตั้งไงตอนแรกตั้งยังไง
นั่งงั้นแหละ ตั้งเหมือนที่กูตั้งนะ
10มันรอไป10 นาทีแล้วไอ้เกิด
ใช่เหรอ ลอกใคร
รอหี
<laughs>
ตั้งยังไงวะไอ้เหี้ย
เออ ไม่มัน
ห่วย
ตั้งในรองเท้าอ่ะ